โบนาร่าจ้าพี่น้องวะไอ้เทินเทินควนห้วยห้วยอ๋อ ขัวสเต็กจ้าใส่เบคอนแท่นก็ได้เด้อ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะ ใส่หอมใหญ่จ้า ใส่เห็ด ผัดต่อไปให้ทุกอย่างสุกดีจ้า เห็ดเริ่มสุกจ้า ใส่ครีมลงไป ว้าว พาเมซานชีสเทบึ้มลงไปจ้ะ <laughs> เจ๊มักชีสหลายๆเด้อกะสิคนต่อไปจ้ะ ซิมเบิง เจ๊ว่าบ่ทันนัวปานใดจ้ะ สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึงเด้อ ได้รสชาติที่มักแล้วจ้าใส่เส้นลงไปป๊าดเป็นตะล่นนะฮั่น ล่นบ่ล่น เส้นนี้ใส่ได้บ่หลายเด้อนี่ ใส่ได้บ่เบิดเอาซ้ำนี่ล่ะ เฮาบ่เน้นเส้น ปานใด เอาคนมานี่คน เครื่องจัดเต็ม <laughs> ใส่เนื้ออกไก่ต้มลงไปหัวใจมาก หัวใจมากหัวใจมากที่จริงบ่ใส่ก็ได้เด้อ อันนี้ผัวชอบค่ะ ตามใจผัว <laughs> ไข่แดงค่ะ หวดลงไปค่ะไข่แดงหวดลงไป นี่ล่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยเด้อ อันนี้อัน ห้อยพริกไทยบานเพิ่มความหอมนิดหน่อยค่ะเป็นสีมาคน โอเค มันสิแลเบิ่งน้ำหลายเนี่ยจักหน่อยบ่เป็นหยังเพราะว่า บ่ทันเสิร์ฟตอนนี้สิให้เส้นมันแบบว่าดูดน้ำเข้าไปจ้ะก็จะพอดีนะ ตามนั้นนะจ๊ะ นี่ล่ะใส่ไข่แดงลงไปเส้นเฮาก็สิแบบว่าสีเหลืองสวยงามค่ะ โรยพาสลีย์ตบท้าย พร้อมแซ่บจ้า